สวัสดีค่ะ
ช่วยหน่อย แต่ก็ยังดูไม่โอเค
อ๋อ
ถึงได้เลือกนวดน้ำมันแต่มัน มันไม่ปวดไม่อะไรหรอก เดี๋ยวค่อยคุยอ่ะ
อ่ะ
มาสวัสดีปีใหม่กัน ลูกเกดเขาฝากสวัสดีปีใหม่พี่โอด้วย
อ๋อ โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุข
ขอบคุณค่ะ
อย่าได้เจอความทุกข์
ค่ะ
สมความปรารถนาทุกๆประการ
ขอบคุณค่ะ
คำว่าไม่มีอย่าได้เจอ ตลอดชีวิต และบุคคลอันเป็นที่รักทั้งที่รักทั้งหลายของโอ ขอให้ได้รับสิ่งอันประเสริฐยิ่ง พร อันประเสริฐยิ่ง จากคุณพระศรีรัตนตรัย ให้บังเกิดแก่ครอบครัวของโอด้วยและ กิจการของโอด้วยค่ะ
ค่ะสาธุนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโหขนม
ค่ะ ขนม
ขอบคุณค่ะโห